สวัสดีครับผมเอกเป็นนะครับหรือบาริสต้าคนขายกาแฟนะครับวันนี้ได้รับมอบหมายจาก Mister Fight นะครับให้ ถือกล้อง GoPro ถ่ายวิดีโอเก็บบรรยากาศทริป Mister Fight ออนทัวร์ ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศกันตอนนี้นะครับคนที่มาถึงแล้วนะครับนี่ใน Mister Fight ครับ ล็อกกับเคนหมวยครับ สวัสดีครับขึ้นเครื่องกี่โมง
หกโมงยี่สิบครับ
หกโมงยี่สิบ นี่ครับนัดบากิ
ครับ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากบางบัวทองพี่
บางบัวทองแต่บ้านบ้านอยู่ไหนอยู่สุรินทร์
ใช่
อ๋ออยู่สุรินทร์แล้วก็นั่งรถทัวร์มานี่
<laughs> ใช่พี่
มาบ้านที่บางบัวทอง
ใช่
เดี๋ยวไปภูเก็ตด้วยครับวันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เวลา
ประมาณ
สี่นาฬิกาห้าสิบนาที
เกือบหกโมง
ออกแถวตรง
เอ้ยอะไรอ่ะ คุณไปอยู่ค่ายทหารมาแล้วคุณดูเพี้ยนขึ้นนะ นี่เขาคนเขาคิดถึงคุณนะเขาบอกว่าคุณหายไปไหนไหนไหนบอกหน่อยว่าหายไปไหนมา
หายไป โดนใช้ซักผ้าเฮ้ยคุณ
อ้าวเรียบร้อยอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ต้องตื้นๆนะ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
แปดสิบเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าแปดสิบเจ็ดเก้าแปดสิบนะจากจากเมื่อก่อนเท่าไหร่
เออ หกสิบหกครับ
หกสิบหกโอเค
ขึ้นมาไม่เท่าไหร่
มีต่อยด้วยนะ
มีต่อยมีต่อย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูครับ หนุ่มตาลาเบาสวัสดีครับ
เดี๋ยวผม
คุณมากี่โมงครับเนี่ย นี่กี่โมงแล้ว
เครื่องบินเที่ยง นี่เกือบไม่ทัน
โอ้ยตัวลีนขึ้นเยอะเลยนะครับดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายตั้งแต่ตอนเอา ผมทำอะไรไม่ถูกเลย พี่บ่าวพี่บ่าว
You are aware of your nearest exit and the aircraft's safety features. Thank you.
ไปก่อนเลยครับ
ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งครับ เดินทางถึงที่พักเรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม มาถึงกี่โมงครับ
ผมมาตั้งแต่เช้าแล้วพี่ถึงแปดโมงครับผม
อากาศดีนะครับวันนี้ นี่ครับที่พักเรา ในช่วงที่เราอยู่ภูเก็ตนะครับก็จะเป็นที่นี่ครับ โรงแรม Inn on the Beach ครับ เอ้ยน้องครับน้องเดี๋ยวลากกระเป๋าพี่เข้าห้องให้หน่อยนะ
เดี๋ยว
ลุกมึงได้มากเลย ลุง
คนใช้ที่ป่าตองที่ภูเก็ตเนี่ยมันเป็นแหล่งศูนย์รวมของนักมวยที่นักมวยนะเยอะเลยนะนักมวยใช่
อ่าใช่ใช่แฮกเกอร์ตี้เขาซ้อมอยู่นี่นะ
แฮกเกอร์ตี้ก็แฮกเกอร์ตี้เหอะ
เฮ้ย
จริง
คุณว่าไง <laughs> ผมไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยว นี่อะไร
จักรจี้
เอาให้จักรจี้
ดูแผลด้วย
ดูแผลด้วยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้มา
อันอันนี้นี่โดนโดนโดนศอกเย็บกี่เข็มเนี่ย
บ่าวใบหินเจียแตก
โอ้นี่เรากำลังไปหาอะไรกินครับช่วง ช่วงนี้คือทุกคนเข้าที่พักแล้วก็ พักผ่อน
พักผ่อนครับผม
มาถึงเนี่ยเจออย่างแรกเลยคือ ขี้แล้วนะไม่ไหล โอ้โห
เอ้ยแต่คุณได้ล้างตูดออกมาป่ะเนี่ย
เช็ดอย่างเดียวได้ร้านข้าวแล้วแล้วนะครับก็คือ
เซเว่น
เซเว่น นะครับฝากถึง Mister Fight ด้วยครับว่าดูแล
พอกินไหมเนี่ย
เออดูแลลูกน้องหน่อยนะ
พอกินไหม
<laughs> ไข่ต้มน้ำพริก
ใช่
อืม อันนี้ติดความเป็นทหารนะครับ
อันนี้ไม่ถ่ายพี่เต่งด้วย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไอ้ไอ้เต่งกินดีเลยนะเต่งกินอาหารญี่ปุ่นนะคุณนี่มานี่แบบในลุคแบบอาหารไทย
ฝากบอกหัวหน้าทีมด้วยนะครับผมว่า ช่วยดูแลพวกกูดีๆหน่อยแต่อยู่กับ Mister Fight
อืม
ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่าโดดเล่น เอาไปโดดเล่นอ่ะ
ตายมั้ง เป็นไงบ้างครับ
เอ็ม
เจม
เหนื่อยด้วย
พอยัง พอยังถ้าถ้ายังถ้ายังไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อที่ตักทรายมาให้เล่นด้วย ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีครับออกจากที่พักกำลังจะไปลานมังกรนะครับ
ไปกันต่อ ลงนองกันนะครับ ลามังกร
นี่ครับอยู่กับตีเดนแมน
สวัสดีครับ
นี่มีกระแสบนโซเชียลเยอะนะครับว่าเขาเอาไปโพสต์กันแล้วก็มีคนเชื่อเพราะว่าเพจนั้นเนี่ยคนไลค์ค่อนข้างเยอะบอกว่าเราเนี่ยไม่ให้ไม่ให้แก้มือแล้วก็ปฏิเสธการการเหมือนการขอกลับมาแก้มือใช่ไหมครับ
เอ่อเท่าที่ผมรู้นะคือไม่มีการทักมาหาผมเลยหรือไม่มีไม่มีการทักส่วนตัวหรือไม่มีการอะไรมาเลยว่าขอแก้มือแล้วผมก็ไม่รู้ ซึ่งแล้ว ตัวผมก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยนะแต่ผมก็ยินดีครับผมแต่ว่า ไม่มีจากทางพี่ตีโต้ที่ทักมาเอ้ยขอแก้มือหน่อยไม่เคยได้ยินเลยครับผม
อ่าอันนี้เราเราเราก็จากปากของตีเลยนะอันนี้คือเราไม่ได้ปฏิเสธนะถ้าเกิดอยากแก้มืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเนาะ
ใช่ครับ ก็ ยินดีครับยินดีครับผม
ถ้ามีโอกาสจะเป็นกติกาอะไรก็เดี๋ยวว่ากัน
ครับผม
อย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
นะครับก็พอพอมันเป็นกระแสโซเชียลแล้วคนเขานึกว่าพอเราได้แล้วเราเราเราไม่ให้แก้มือไง
ใช่ จริงๆยังไม่ทราบเลยเพิ่งมารู้ตอนเห็นคลิปออกแหละคลิปที่เขาบอกว่าผมปฏิเสธแต่ว่า
อ่า โอเคนะฮะ
ผมยังไม่รู้เลย
ตามนั้นนะครับโซเชียลก็ จากปากของตีเดนแมน
ครับผม
ครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
เชิญครับ
Hello, I take video too, yeah. สวัสดีครับ ร้านกาแฟใช่ไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สิ้นสุดการลงนวมที่ลานมังกรนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มเรากำลังเข้าไปพักผ่อนกันครับ รับประทานอาหารช่วงหลังลงนวมเสร็จนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศนะครับ อิ่มยังครับ
ตู้ กินตู้
ตู้หู้ตู้
ไม่เคยดูอ่ะตู้หู้
ออกเสียงตู้เลยตู้หู้ตู้หู้กูไปถามคนอื่นดีกว่าเป็นไงครับคนเล่ร่อนวันนี้กินอะไรครับ
วันนี้กินดีครับมีข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวแต่ราคาก็เท่ากับซื้อน้ำพริกแล้วก็ไข่ที่เซเว่นแล้ว
ใช่ ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันโอ้โต๊ะนี้แบบฉ่ำกว่าเพื่อนมาก
ระดับ luxury เฮียซี่โครงหมูขีดละร้อยนะ
อยากกินซี่โครงหมูครับ
อร่อย
ซี่โครงล้วนๆเลยนะเนื้อไม่มี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นไงบ้างความพร้อม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราพักผ่อนน้อยด้วยแล้วตอนนี้ยังไม่ได้นอนกันเลย
ยังเลยครับ
แล้วทุกคนน่ะพักผ่อนน้อยกันหมดเลยมีไฟอ่ะกินก่อนกินก่อน
ยังไม่จบอีกเหรอ ยังจะเข้าปากอีกเลยมาบ่อยเหลือเกิน
พรุ่งนี้คุณคุณก็ต่อยนะ
ต่อยครับผม
ความพร้อมเป็นไงบ้างครับ
ตุ้ยตุ้ยฮะ
วันนี้ได้ลงนวมแล้วคิดว่าตัวเองเป็นไงบ้าง
ตู้หู้
ตู้หู้
พี่เดินไปผมซ้อมตู้หู้
ตู้ตู้
ตู้
ห่อลิ้นหน่อยห่อลิ้นห่อลิ้นตู้
คนเห็นฟันเหลืองหมด
วันนี้พี่เขาเลี้ยงผมนะครับผม เดินผ่านเขาติดตามเพจผมอยู่นะครับผมแล้วฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
อ่าชื่อร้านสวิตไอเทมไอติมผัดครับผมภูเก็ต เอช เค ที นะครับ
ได้แชมป์มาด้วยนะไอติมเนี้ยร้านเนี้ยได้แชมป์มาด้วย
ครับเป็นแชมป์ไอติมผัดครับ สองพันยี่สิบสาม ครับผม
โอ้โหสุดยอด
มาเลเซียดูกันที่รามแล้วก็วัดกันที่โฟให้คุณคิดกันสักนิดก่อนจะพิจารณาตอนนี้มาอยู่กับ Mister Fight ใครก็รู้ว่าไทยดูโฟภูเก็ต alright
เดือดจัดเดือดจัดแต่พรุ่งนี้พี่ไปดูด้วยนะดูนะผมครับผม
ได้
โอเคครับหลังกินข้าวเสร็จเดี๋ยวสามทุ่มเราไปประชุมต่อที่โรงแรม
Beyond the Beach ครับผม
Beyond นะครับพรุ่งนี้เป็นเป็นโรงแรมที่เราใช้สถานที่จริงในการจัดพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปประชุมก่อนแล้วก็ดูสถานที่จริงเดี๋ยวแอบถ่ายให้ดูแล้วกันว่าสถานที่จริงเป็นยังไง ไป
นะครับผม
งานนี้บอกเลยว่างานนี้เราจัดเป็นแบบ งานใหญ่ครั้งแรกเลยของภูเก็ตเลยนะของมวยสตรีทนะครับผมงานนี้ผมบอกเลยเดือดแน่นอนนะคนจะไปดู อาโซนจัดงานของพรุ่งนี้นะครับผมมาดูกันนะครับผม โอเคครับนี่ก็คือสถานที่เราจัดจะจัดงานวันพรุ่งนี้นะครับผมก็คือบนดาดฟ้าของโรงแรมบิยอนป่าตองนะครับบอกเลยสถานที่เนี่ยจุคนได้น่าจะเป็นพันคนนะรอบนี้ก็เดี๋ยวจะมีดีเจอยู่ข้างบนนะครับผมจะมีป้ายมีอะไรแล้วก็จะมี backdrop ให้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็จะมีเครื่องดื่มขายมีอะไรขายด้วยนะครับผมเลยว่าสนุกแน่นอนครับผมงานนี้เดือด location เนี่ยจริงๆถ้าเป็นตอนกลางวันมันจะสวยมากแล้วมันเห็นภูเขาเห็นทะเลเห็นหมดเลยแต่อันนี้มันมันมันมืดไงก็เลยแบบมองอะไรไม่ค่อยเห็นละอย่างน้อยๆก็ได้บรรยากาศของภูเก็ตนะมีต้นต้นไม้นะ อ่าบอกเลยงานเนี้ย จัดใหญ่มากจัดจัดจัดใหญ่จริงๆของของของทีมเรานะก็ อยากให้ ผลงานออกมาดีรอบนี้ครับจะได้มาอีก อยากจะมาจัดทุกเดือนเลย
ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงยี่สิบครับ
เพิ่งออกมากินข้าวครับยังไม่ได้อาบน้ำด้วย Good morning. Good morning Ken. Uh, how are you today?
I'm I'm sorry.
I'm sorry. คุณต้องไปไหนต่อครับ
รับวิวิต Mister Fight ครับผม โทรมาบอกบอกว่าให้พี่อ้วมพี่อ้วมเดินไปกินข้าวเลย ไปกินข้าวเลย
คือไม่มีใครเอาแล้วหัวทีมไม่มีใครเอาแล้ว
พี่ใครเอาเลยครับปุ่นไว
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะผมวันนี้ก็ถึงวันจริงของเราแล้ว เราก็จะมี backdrop นี่หน้ารอสุดไม่ใช่ใครครับผมเองครับผม เรามาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับผมก็อยากมานักสู้ก็ทยอยมากันแล้วครับตอนนี้งานนี้ครับอยากให้มากันเยอะๆผมก็ เป็นการจัดครั้งแรกของเราที่ภูเก็ตนะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศในงานว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน
สวัสดีครับ
มาที่นี่ได้เจ็บตัวแน่นอนนะครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมในนามตัวแทนวัยรุ่นภูเก็ตนะครับ เอ่อขอขอบคุณ Mister Fight อีกครั้งนะครับ Mister Fight ให้รายการดีๆกับเรามาก อย่างน้อยเด็กก็ได้รักกีฬาครับ ได้สร้างสรรค์เรื่องกีฬาได้สรรสร้าง ใช้เวลาได้เป็นประโยชน์ แล้วก็ คือมีเวลาเป็นของตัวเองมากกว่าการที่ไปอยู่กับพวกยาเสพติดหรือว่าของที่เป็นเรื่องของวัยรุ่นครับ ครับ ผมขอขอบคุณอีกครั้งครับว่าเป็นกิจกรรมดีๆมากเลยครับ ขอบคุณครับ
นักมวยสากลที่ชื่นชอบหนึ่งคนคือใครครับ
แฮกเกอร์ตี้
แฮกเกอร์ตี้
ครับ
แฮกเกอร์ตี้มึงต่อยสากลได้ที่
เจวันต้าแทงเดวิดครับ
มูฮัมหมัดอาลีครับโรมันเชนโก้ครับ
คาเนโลครับผม
บิโวครับ
ไม้พิรมพรครับ
ผู้ใหญ่พาผู้ใหญ่เลยครับ วันนี้เป็นกรรมการนะครับผู้ใหญ่
กรรมการครับกรรมการ
ผม
กรรมการมาจากการเลย
มาจากกาญจนบุรีเลย
ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลุยกันครับผม
ลุยครับลุย
เอาละครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ทุกท่านได้เข้าสู่รายการ Mister Fight Channel by ภูเก็ต
Welcome, ladies and gentlemen. We are live now from Beyond Patong, and we are presenting to you Mister Fight on Tour Phuket. We're live here on the rooftop of the beautiful hotel of Beyond Patong, and for this year, this is the biggest event presented yet so far by Mister Fight Channel. And today's event is sponsored by Beyond Patong. ที่พระเสกได้บอกไปเมื่อกี้นะครับผมว่า Mister Fight on Tour นะครับภูเก็ตครับขอบอกว่าทั้งปีและสองปีที่ผ่านมาครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับผมฉะนั้นขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ
กาแฟก็กำลังดูอยู่นะครับ เอาละดูสิครับว่าจะมี ตัวตึงภูเก็ต
ลุยกันต่อครับไม่ไว้ผมยังคัดนะ